ครับ วันนี้ก็มีการ เตรียมพร้อม ที่เราจะมา งานใหญ่ครับ ก็คืองาน ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดโสภาสิทธารามในวันที่ แปด พฤศจิกายน พี่น้องชาวบ้านก็ได้มาช่วยทำความสะอาดเตรียมเตรียมสถานที่ เตรียม งานใหญ่ งานก็คืองานฝังลูกนิมิต ที่วัดบ้านริมงามหรือวัดโสภาสิทธารามของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระ พี่น้อง ชาวบ้านก็มาทำบุญที่ วัด บ้านริมงามของเรา และวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ ครับ นี่ก็คือ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัด พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมาร่วม ในงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดของวัดโสภาสิทธารามครับ ท่านพระเดชพระคุณเขา ท่านจะมา คณะศรัทธาบ้านริมงามของเราก็เตรียมความพร้อม เพื่อจะมีงานใหญ่งานปิดทอง ฝังลูกนิมิต ที่วัดบ้านที่วัดของเรานะครับวันนี้ เตรียมความพร้อมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือไม่ กี่วันแล้วครับจะถึงวันงานครับ วันนี้ ทาง บ้านริมงามของเราก็ วันนี้ก็จะมีชาวบ้านก็มาร่วม ช่วยกัน จัดสถานที่เหมือนเดิมนะครับเพราะ เราก็มาทุกวันแล้วครับ มาจัดสถานที่เตรียมความพร้อม เพื่อจะมีงานใหญ่งานฝังทองลูกนิมิต ที่วัดของเราครับ วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีที่วัดของเรา ได้ทำการ ฝังลูกนิมิต เพราะว่า นานทีก็จะมีงานใหญ่อย่างนี้ ชาวบ้านก็มาร่วมกัน ช่วยกันทำ จัดเตรียมจัด งานครับ ด้วยความร่วมมือของแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องบ้านริมงามของเราครับ ครับ ตอนนี้ ชาวบ้านของเราก็เตรียมสถานที่ เสร็จไปแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แทนที่จะเป็นสองแสนกลับกลายเป็นสามแสน
ที่เราจะ มีงานใหญ่มีงานฝังลูกนิมิต
แปลงขึ้นมาแถมแสนจนกว่าเขาจะแล้วบริบูรณ์
วัดโสภาสิทธารามของเรานะครับ วันนี้
ประมาณนี้เนาะ
วันนี้ตอนเช้า
เอาก็เอา
ชาวบ้านก็มาทำบุญ
เอามันใส่มัน
ที่วัดของเราครับวันนี้
หมดจาก ที่หันมาใส่ที่นี่
และ คืนนี้ก็เป็นคืนวันลอยกระทงด้วยนะครับ
ก็ ถือว่า เรียบร้อยบริบูรณ์บาง
เป็น
แต่ถ้าที่ห้องว่างหน้าต่างที่ยังไม่ได้ใส่ชื่อฉะนั้น
ครับนี่ก็เป็น
ที่จะมีความประสงค์อยากจะ
ลูกนิมิต ที่เราจะ ทำการ
มีรายชื่อ
ปิดทองฝังลูกนิมิตครับวันที่แปดพฤศจิกาครับวันนี้ลูกนิมิต
แสดงความจำนงได้เนอะ
เก้าลูกนะครับ
ต่อใดต่อใดนั่นเอาเอาก่อนว่าได้แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธา
นี่ครับลูกนิมิต
แต่ที่แปลงขึ้นที่แปลงขึ้นแน่ ขึ้นแน่ แต่ว่าเขาก็เอาตามคณะศรัทธาเนาะ
เดี๋ยวเราจะมีการแห่ แห่ลูกนิมิตสักวันหนึ่งครับ
ที่ระลึกไว้
แห่ทั้งเก้าลูกนี้ครับ
ปีก็มั่ว
จะแห่ ให้คณะศรัทธา
ร้อยปี
ที่มีจิตศรัทธา
ร้อยปีก็หู้เลย
ปิดทองร่วมทำบุญ
ก็แปลงขึ้นใหม่
กับวัด
ชื่อ
โสภาสิทธารามของเรานะครับ
เช่นลายชื่อพระเช่นเลนเช่นอันนี้เอาผู้หลักเนาะ
เดี๋ยวคณะศรัทธาบ้านริมงามจะทำการ
ละ
ออกไปแห่ลูกนิมิต
และการคือ เราเอาเตรียมงานเตรียมการกันนี่ก็
เดี๋ยวครับ ทั้งเก้าลูกนี้ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อาจจะไปให้
สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือการตกแต่งรายรายละเอียด
ผู้จิตศรัทธาร่วม ทำบุญปิดทอง
รายย่อย
ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต
ยกตัวอย่างอย่างแต่งผ้า
ที่หมู่บ้านเรา
แต่งผ้าแต่งโบก็
บ้านริมงามของเราครับ
ชุดลงทางก็จะมาแต่งให้วันที่หนึ่งก็คือวันพุธเนาะ ที่ยืมมาก็
วันนี้อากาศสดใสท้องฟ้าสดใสครับ
มาแล้วก็คือของ อียา
มีฝนครับ
ยาเทียม เขียว ปลงน้ำเพิ่นก็มาแล้ว แล้วก็ถ้าว่าบ่พอจะได้เดี๋ยวตุลุงจะไปเอาที่ห้วยซักมาแถม
ครับนี่ก็เป็นสถานที่ที่
ก็จะไปโบน
คณะศรัทธาของเราได้ช่วยกันทำนะครับ เป็นสถานที่ ฉันเพลของพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วม
ก็ต่อ เล่นต่อ
ในงานฝังลูกนิมิตของเรานะครับ
เดี๋ยวหน้าก็จะมีพอ
เขาจะมา
จะมา
ฉันเพลกันตรงนี้
แล้วก็
พ่อแม่พี่น้องเราก็ช่วยกันทำ
วันที่เจ็ดนั่นเอากับจะมีการสวด สวดสมโภชสวด
ช่วยกันทำครับคนละไม้คนละมือ
มนต์ธรรมจักร
มันก็สำเร็จ
มนต์พระมาเก้ารูป
อันนี้สถานที่ที่ พระสงฆ์จะมา
ก็อำเภอ
ฉันเพลวัน วันที่แปดพฤศจิกา วันที่เราทำพิธี ฝังลูกนิมิต
ก็รองอำเภอ
นะครับ ชาวบ้านก็ช่วยกันทำ
ลงตั้งไหนขาก็
นี่ครับ ช่วยคนละไม้คนละมือก็ผลสุดท้ายมันก็สำเร็จ
แปดแปดลูกเนาะ รองคนที่สองก็คือผู้ช่วยวัดเกิด
วันนี้บรรยากาศดีมากครับวันนี้
จะทอง แล้วก็ อยู่แห่งก็คือเจ้าคณะตำบลก็คือพ่อครูแม่ตอนอยู่ละ
นี่รองเจ้าคณะภาคเจ็ดครับ
ก็เป็นแปดลูก
พระเดชพระคุณ ท่านพระธรรมเสนาบดีครับ
เพราะว่าจะใช้อาสนะนี้อยู่
รองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
ตอนแรกตอนที่เริ่มต้นสร้างหลวงพ่ออำเภอบอกว่า
เยี่ยมมาเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับในงานวันนั้น งานฝังลูกนิมิต
เอาตอนเจ้าเอาเนาะห้าโมง พอดี หลวงพ่อ นองอำเภอก็คือพระครูสุธีธรรมนิวิทย์วัดศรีพงเยินบอกว่าเออตอนนั้น
ดูครับ ชาวบ้านมาช่วยกันตะเตรียม
แมลงวันนั้นนี่ คนมีงานไหนเสียงหก
งานใหญ่ของเราวันนี้
เอาก็เทศไปทำชั่วโมง
วันที่แปดครับ
เอาเขียนในใบนิมนต์นั้นว่า
เราก็ทำเสร็จไปประมาณ
เวลาหกโมง
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แล้วแต่เปิดจะมาเนาะแล้วแต่เปิดจะมา
นี่หลุม
เอาเจ้าหน่อยเพราะว่า
ฝังลูกนิมิต หน้าพระวิหารของเราครับ
เขาจะมีงานสมโภชกัน แรงมานั่นเพราะว่าสวดเสร็จก็จะแล้วสัก ทุ่มหรือว่าเกือบสองทุ่ม สวดเสร็จก็มันก็ชั่วโมงเดียวนั่นนะ
นี่อีกลูกนะครับ
ชั่วโมงเดียวแล้วก็ ต่างตัดกิจการอื่น
ที่เราจะทำการฝังลูกนิมิตนี้ครับ
ก็จะได้ สะดวกหน่อย
ชาวบ้านก็จะเตรียมสถานที่
หลังจากสวดมนต์สวดอย่างแล้ว
เตรียมในวันงานครับวันที่แปด
พระสงฆ์ก็กลับวัด เขาก็เริ่ม แห่เขียนแต่เขาก็เริ่ม
จะเตรียม เสร็จไปแล้วประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ปูนรับ กันเนาะ เพราะว่าตอนที่สวดนั้นเขาก็ มีเรื่อง
มีความพร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เรา สมโภชเสร็จเรียบร้อย
เหลืออีกอ่าไม่เยอะแล้วครับ
เราก็จัดกันไปตามลำดับเนาะ
เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่
คนหลวงนี้อย่างคนหลวงนี้ ก็ก็ก็จะมีในเรื่องนี้เยอะนะครับเนาะ